คุณผู้ชมคะช่วงปลายปีนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะวางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยมีข่าวของการท่องเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะได้เปิดตัวโครงการที่มีชื่อว่าสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยนะคะมุ่งสร้างกระแสการเดินทางภายในประเทศช่วงปลายปีนะคะด้วยการใช้กลยุทธ์ Celebrity Marketing ค่ะเชิญชวนคนไทยนะออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะผ่าน Celebrity ชื่อดังนะคะคุณผู้ชม สี่ คนดังที่ครอบคลุมทุก Generation นะคะได้แก่ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมค่ะตัวแทนกลุ่มวัยเก๋านะคะแล้วก็มีกายฮารุค่ะแล้วก็ครอบครัวค่ะเป็นตัวแทนกลุ่มของ Multi Generation นะคะแล้วก็มี วี เจ จ๋าค่ะณฐาวีรนุชค่ะเป็นตัวแทน Gen Women แล้วก็เจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ค่ะเป็นตัวแทนของ Gen Z ค่ะโดยมีสื่อโฆษณาออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เนี่ยช่วยที่เสริมสร้างนะคะแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยวนะออกเดินทางในช่วงฤดูท่องเที่ยวที่อากาศเย็นสบายนะนอกจากแรงบันดาลใจจากเซเลบริตี้แล้วนะคะททท.ก็ยังได้เปิด ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม ค่ะคุณผู้ชมที่จะรวบรวมนะคะ ในเรื่องของที่พักชั้นนำจากทั่วประเทศค่ะในสไตล์ที่หลากหลายนะกว่า สองร้อย แห่งด้วยกันค่ะให้สามารถเลือกโปรโมชั่นนะคะส่วนลดสุดพิเศษค่ะคุณผู้ชมโดยจองผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม ซึ่งก็มีส่วนลดตั้งแต่ สิบห้า จนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สามารถรับส่วนลดเพิ่มอีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อจองผ่านเว็บไซต์นี้ทำให้ผู้จองเนี่ยได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับโรงแรมที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยคุณผู้ชมมีหลากหลายนะคะทั้งโรงแรมชั้นนำนะคะที่ได้รับรางวัลและก็โรงแรมเครือดังที่ไม่เคยลดราคามาก่อนนะคะอาทิอย่างเช่นที่พักในเครือของศาลาค่ะลดปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ในโครงการผ่านลด เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โรงแรมอื่นๆ เช่น The River by กตะธานี Collection นะคะแล้วก็มี The Chelsea กระบี่นะคะชีวาสม International Health Resort นะโรงแรมบ้านทะเลดาวค่ะแล้วก็ดุสิตธานีหัวหินนะคะมีหลากหลายโรงแรมด้วยกันนะคะผู้ที่สนใจจะจองห้องพักเนี่ยสามารถเลือกใช้ สอง วิธีง่ายๆนะคะก็คือบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม นะโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกโรงแรมที่ชอบนะคะจากนั้นค่ะระบบก็จะนำไปที่เว็บไซต์จองโรงแรมนั้นโดยตรงนะคะให้กรอกรหัสเป็นภาษาอังกฤษว่า Happy Now นะคะ H A P P Y N O W นะคะบนเว็บของโรงแรมที่เลือกนะคะระบบจะยืนยันผ่านอีเมลพร้อมเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางนะทั้งนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจองได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด และสามารถที่จะเข้าพักในโรงแรมหรือที่พักที่ได้ทำการจองไว้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกันค่ะ ติดตามรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Amazing Thailand หรือว่าจะโทรที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง นะ Travel Buddy ก็ได้เช่นกันค่ะ